สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นกันชนหน้า st หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ สามารถใส่ท้ายโด่งได้ทุกรหัสเลยนะคะ กันชนหน้าตัวนี้ ท้ายโด่งจะมี Exsior เอส ที เอ ที หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ อ่า ชิ้นละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ฟรี เอ่อ ค่าขนส่งเอกชนนี้ตามระยะทางนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า ส่วนไฟในกันชนก็ตรงรุ่นเลยนะคะ ไฟในกันชนเดิมงาน Depo นะคะ คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนนะคะ ไฟในกันชน เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ เอาไปใส่ได้ด้วยกันได้เลยนะคะ ท้ายโด่งทุกรหัสไม่ว่าใครจะใส่ เอ ที หนึ่งเก้าศูนย์ Exsior อยู่นะคะ ก็แนะนำเป็นกันชนตัวนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเรามีอยู่ตัวเดียวนะคะ มีอยู่แบบแบบเดียวนะคะ ก็คือของ st หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ เป็นงานพลาสติก เอ บี เอส นะคะ กันชน หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ค่าขนส่งเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเกิดชายแดน สามชายแดน ภาคใต้หรือว่าเหนือสุดอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าต้องเสียค่าขนส่งเพิ่มนะคะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ฝากช่อง YouTube Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ